สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการเฮฮาสาระดนตรี มาพบกับท่านผู้ชมอีกหนึ่งตอนแล้วนะครับ สำหรับตอนนี้ อยู่ข้างหลังผมเป็นเครื่องดนตรี กลุ่มที่เรียกว่าเครื่องสายนะครับเครื่องสาย สำหรับเครื่องสายถ้าพูดกัน ตามหลักวิชาการหรือพูดกันให้ รู้ ดูมีความรู้ก็คือ string instrument นะครับ string instrument สำหรับเครื่องสายเนี่ย จะมี ลักษณะการใช้งานหรือวิธีการเล่นอยู่สองกลุ่มหลักๆนะครับคือกลุ่มที่ใช้สีและกลุ่มที่ใช้ดีด แต่ถามว่า กลุ่มที่ใช้ดีดเนี่ยเอามาสีได้ไหม ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าหลักของดนตรีมันจะตายตัวกลุ่มใช้ดีดเอามาสีก็ได้ กลุ่มใช้สีเอามาดีดก็ได้แต่โดยธรรมชาติของเครื่องดนตรีที่ถูกออกแบบมานะครับกลุ่มที่สี ก็จะ สีเป็นหลัก ก็มีดีดประกอบนิดๆหน่อยๆส่วนกลุ่มที่ใช้ดีดสีได้ไหมได้นะครับบางคอนเสิร์ตนักดนตรีอย่างมือกีตาร์เนี่ยเอาคัน สีของไวโอลิน มาสี นั่นก็คือเขา ปรับเปลี่ยนหรือเขาประยุกต์เอามาใช้กันนะครับแต่ว่าโดยธรรมชาติของเครื่องดนตรีที่ออกแบบมาเน่ะเขาไม่ได้ออกแบบมาไว้สำหรับอย่างนั้นอย่างไวโอลินเนี่ยนะครับออกแบบให้สีแต่ว่าเอามาดีดก็ได้แต่ธรรมชาติของเครื่องนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เล่นแบบนั้นนะครับถามว่าเอามาเล่นได้ไหมได้นะครับสำหรับกลุ่มเครื่องสายนะครับกลุ่มเครื่องสายวันนี้ ไม่ได้แนะนำวิธีเล่นนะครับแต่มาเปรียบเทียบขนาดให้ดูบางคนก็อาจจะเห็นรูปร่างแล้วแต่ว่าเห็นเป็น เฉพาะเครื่องบางคนก็เห็นรูปนะครับ
Okay.
กลุ่มเครื่องสายที่ใช้สี นะครับที่ใช้สี เราจะมีคันนะครับคันที่เรียกว่าคันสี นะครับคันสี บางตำราก็เรียกว่าคันชัก แต่ถ้าสำหรับดนตรีไทยซอจะเรียกว่าคันชักนะครับจะเรียกว่าคันชักสำหรับดนตรีสากล บางคนก็เรียกคันสีบางคนก็เรียกคันชักไม่ผิดนะครับอย่าไปเถียงกันว่าไอ้นี่คันสีคันชัก นะครับอย่าไปเถียงกันสำหรับรูปร่างรูปร่างนะครับรูปร่าง นะครับเล็กที่สุด จิ้วลิ้วเนี่ยคือไวโอลินนะครับไวโอลิน นะครับไวโอลินนะลักษณะอันแค่นี้ กระทัดรัดนะครับกระทัดรัดวิธีการเล่น หนีบไว้นะครับแล้วก็เอาคันสีสีนะครับเนี่ย คันสีสี เสียงมันก็ ถามว่าถ้าคนสีเป็นน่ะมันจะเพราะนะครับมันจะเพราะแต่ถ้าผมสีเนี่ยเสียงมันคงจะโหยหวนนะฮะโหยหวน เห็นไหมครับเสียงโหยหวนมากแต่จริงๆแล้วเป็นเครื่องดนตรีที่มีเสียงเพราะนะครับ อ่าไวโอลิน วิโอลา วิโอลา ลักษณะเหมือนไวโอลินทุกประการนะครับเหมือนแต่ว่า ขนาดจะใหญ่นะครับขนาดจะใหญ่วิโอลาเนี่ยขนาดจะใหญ่ขึ้นมากว่าไวโอลินหน่อยนึง นะครับวิโอลาสี่เครื่องนี้คือมีสายทั้งหมดสี่สาย นะสี่สาย นะผมจะไม่ลงรายละเอียดว่าสายหนึ่งเสียงอะไรสายสองเสียงอะไรสายสามเสียงอะไรสายสี่เสียงอะไรนะครับแต่ว่าคลิปนี้เราเอามาแนะนำขนาดนะครับ ต่อไป เชลโลนะครับเชลโลเชลโลนะจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยอีกหน่อยหนึ่งเชลโล สุดท้ายพี่ใหญ่คือดับเบิลเบส นะดับเบิลเบส หลายคนคงคุ้นนะครับเพราะว่าบางทีวงดนตรีประเภทแจ๊สนะชอบเอาไปใช้เพราะว่าเสียงเขาจะทุ้มนุ่มลึก ลองเปรียบเทียบตัวผมเองนะครับ ลองเปรียบเทียบตัวผมเองดับเบิลเบสนะครับดับเบิลเบส เนี่ยนะครับ ผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับดับเบิลเบสตัวขนาดเนี้ย เพราะฉะนั้น เวลาจะไปเล่นที่ไหน มันถ้าเกิดคนตัวเล็กเล่นมันก็จะดูดูอะไรดูเคอะเขินหรือ ดูไม่สมส่วนกับเครื่องดนตรีจริงๆแล้วเมื่อก่อนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแต่พออายุเยอะแล้วเนี่ย เป็นไงกระดูกเลยหดนะครับ
No.
สูงเท่านี้ นะครับก็ว่าไปเนาะสำหรับคลิปนี้อย่างที่บอกนะครับมาเปรียบเทียบให้ดูว่าเครื่องดนตรี กลุ่มเครื่องสายเนี่ย มีขนาด ขนาดไหนขนาดเท่าไหร่นะครับทวนใหม่อีกครั้งนะครับคือตัวนี้คือไวโอลิน ไวโอลินเครื่องนี้นะครับวิโอลาแล้วก็เชลโลนะครับ สำหรับเชลโลนี้จริงๆแล้วคือชื่อย่อของเขานะครับเป็นชื่อย่อจริงๆแล้วเชลโลเนี่ยชื่อเต็มคือวิโอลอนเชลโลนะครับวิโอลอนเชลโลแต่ส่วนใหญ่จะเรียกสั้นๆคือเชลโลแล้วก็ ตัวนี้ดับเบิลเบสนะครับดับเบิลเบส เป็นเครื่องดนตรีที่ใหญ่ถ้าใครคิดจะศึกษานะครับ อย่างที่บอกนะ ดูรูปร่างตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่ตัวเล็กแล้วไปเล่นเครื่องใหญ่ ตอนเล่นมันไม่ยากมันจะหนักเวลาขนนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับ กลุ่มเครื่องสายกลุ่มนี้ นะครับที่ที่ ครูได้มาเอามาแนะนำไป ถ้าไม่เข้าใจ สอบถามมาได้นะครับใต้เม้นนี้นะครับใต้เม้นนี้หรือว่าถ้าเป็นเด็กโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานี อยากจะมาเล่นอยากจะมาศึกษา มาได้ที่ห้องดนตรีนะครับแต่ว่าขอให้ออนไซต์ก่อน นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับท่านผู้ชม